สัพพะละติงธรรมละติชินาติ ความยินดีในธรรมย่อมชนะความยินดีทั้งปวงนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาไหว้พระวัดโล่สุทธาวาส วัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลศาลาแดง อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง เป็นวัด ราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย วัดโล่สุทธาวาสสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสิบ ด้านนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุ ภายในพระอุโบสถ ชั้นล่างนะครับ วัดนี้พระอุโบสถสองชั้นนะครับ นี่นะฮะ ทางเข้า พระอุโบสถด้านล่าง สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ โน่นนะฮะที่มองเห็นไกลๆเป็นพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้านข้างของพระบรมสารีริกธาตุมีพระแก้วมรกต ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูใกล้ๆนิดนึง สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมเป็นทานย่อมชนะ การให้ ทั้งปวง สัพพะ ระสังธัมมะระโส ชินาติ รส แห่งพระธรรมย่อมชนะ รส ทั้งปวงนะครับ ตัณหักขโยสัพพทุกขังชินาติ ความสิ้นไปแห่งตัณหา ย่อมชนะ ทุกข์ ทั้งปวงนะครับ นี่ละ เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นมาไหว้พระประธานภายในพระอุโบสถ ชั้นที่สอง พระประธานภายในพระอุโบสถ คือพระพุทธอนันตชินนี่นะฮะสวยงามมากนะครับเพื่อนๆ มีภาพจิตรกรรมฝาผนังด้วย นัตถิโลเกอนินทิโต บุคคลผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนะครับ ด้านนี้คือหุ่นขี้ผึ้งของเกจิอาจารย์ชื่อดังต่างๆ และพระพุทธไสยาสน์มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะครับ นี่แหละฮะ พระพุทธไสยาสน์ องค์นี้จะเป็นสมเด็จโต สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพมรังสีนะครับ ด้านนี้จะเป็นบ่อน้ำมนต์